เริ่มบ้านใหม่แบบรีบขึ้นบ้าน ผ่านมาแล้ว 146 วัน บ้านไปไกลแค่ไหน พร้อมคำแนะนำการเล่นแบบรีบขึ้นบ้านที่คุณไม่ควรพลาด นี่คือบ้าน 13 ของแก้วที่เล่นแบบรีบขึ้นบ้าน เป้าหมายของ ID นี้คือรีบขึ้นบ้าน 16 ให้ไวที่สุด เพื่อหาคำตอบว่าจะต้องใช้เวลากี่วัน เราจะไปถึงบ้าน 16 ถ้าที่ผู้ชมเห็นตอนนี้บ้านของแก้วมันกระจอกมากๆเลยนะครับอาวุธเกือบทุกชิ้น เป็นเพียงแค่เลเวล1เท่านั้นเองสำหรับการเล่นแบบรีบขึ้นบ้านนะครับแก้วไม่ได้เน้นการอัปเกรดอาวุธนะครับแก้วเน้นที่จะอัปเกรดการโจมตีนะครับเพื่อที่จะไปโจมตีด้วยความโหดมากที่สุดเลย การเล่นแบบรีบขึ้นบ้านนะครับแก้วแนะนำนะครับว่าผู้ชมจะต้องหาสูตรที่จะเอามาโจมตีนะครับสูตรหนึ่งก่อนครับอย่างเช่นสูตรที่แก้วใช้นะครับแก้วใช้มังกรฟ้าพอแก้วพบว่ามังกรฟ้านะครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายและเล่นสนุกครับบางท่านครับอาจจะบอกว่าเล่นก๊อบบี้รับลุงดีกว่านะครับผลิตไวกว่าแล้วก็เล่นง่ายกว่านะครับแต่แก้วมองว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะครับแก้วก็เลยเลือกที่จะอัปเกรดมังกรไฟฟ้าแล้วก็บอลลูนยาบ้ายาแช่นะครับพอเราได้สูตรโจมตีสูตรหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ใช้สูตรนี้เนี่ยไปปล้นตลอดเลย ส่วนผู้กล้านะครับมันก็จะเป็นเรื่องน้อยหน่อยเนาะเพราะว่าเราเล่นแบบรีบขึ้นบ้านนะครับเราจะเอาช่างก่อสร้างครับไปอัปเกรดการโจมตีนะครับก็จะเป็นพวกค่ายกองทัพเป็นโรงทหารเป็นคลังเก็บทรัพยากรครับทำให้เราแทบจะไม่ได้อัปเกรดผู้กล้าเลยนะครับแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้กล้าของเราสามารถที่จะมีพลังโจมตีมหาศาลได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะไปเฉลยตอนท้ายนะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เราจะเล่นต่อไปนะครับการเล่นเนี่ยเราจะต้องมีอุปกรณ์ผู้กล้าแล้วนะครับในอัปเดตเมื่อบ้าน16มานะครับก็จะมีอุปกรณ์ผู้กล้ามาแล้วก็สามารถที่จะเลือกปรับได้นะครับว่าจะให้ผู้กล้านะครับมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างจากการที่แก้วเล่นนะครับแก้วมองว่าถ้าเรารีบขึ้นบ้านครับเราจะอยู่บ้านนั้นๆแค่ช่วงระยะเวลาไม่นานนะครับทำให้เราอาจจะอัปเกรดอุปกรณ์บางชิ้นได้ตันครับแต่ว่าบางชิ้นก็แทบจะไม่ได้อัปเกรดเลยเราจะต้องเลือกมาเลยนะครับว่าเราจะเล่นสายอะไรนะครับแล้วก็จะใช้อุปกรณ์อะไรท่านผู้ชมจะเล่นนะครับแก้วแนะนำว่าให้อัปเกรดอุปกรณ์ทีละอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นให้อัปเกรดคัมภีร์มตะก่อนครับเพื่อที่จะใช้คัมภีร์มตะได้นานนั่นเองชมจะเห็นว่าปูในของแก้วมันกระจอกมากเลยนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ของแก้วนะครับเป็นเลเวลตันนะเป็นเลเวล15นะครับทำให้แก้วสามารถที่จะทำให้ปูเนี่ยทำให้ทหารที่อยู่ในวงครับเป็นอมตะ9วินาทีครับก็เกือบตันแล้วนะถือว่าโหดมากๆเลยนะครับแล้วก็ คนน้ำยาล่องหนนะครับแก้วก็เป็นเลเวล15นะครับทำให้เวลาใช้ท่าไม่ตายนะครับควีนจะหายตัว 7.2 วินาทีนะครับถึงแม้ว่าควีนของแก้วจะเป็นเพียงแค่เลเวลน้อยๆนั่นเองนี่คือความไม่สมดุลนะครับแก้วว่ามันไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะครับกับผู้กล้าเนาะแก้วก็ต้องอาศัยอุปกรณ์เนี่ยมาช่วยนั่นเองและนี่ก็เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับการอัปเกรดอุปกรณ์ครับหลังจากที่แก้วเริ่ม ID ใหม่แบบรีบขึ้นบ้านผ่านมาแล้ว 146 วันนะครับแก้วขอเล่าก่อนนะครับว่าแก้วรู้สึกอย่างไรเมื่อก่อนนะครับแก้วย้อนกลับไปนะครับปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับแก้วรู้สึกว่า แก้วไม่ค่อยชอบนะครับเวลาที่ใครมาบอกนะครับว่าโหผมรีบขึ้นบ้านอะไรเงี้ยแก้วไม่ค่อยชอบสายรีบขึ้นบ้านนะครับมันอาจจะเป็นอคติส่วนตัวนะครับแต่แก้วก็ได้เปิดใจนะครับแล้วลองเล่นแก้วก็พบว่ามันมีข้อดีข้อเสียอยู่นะครับทำให้การเล่นแบบรีบขึ้นบ้านนะครับก็ไม่ได้แย่นะครับแก้วมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะครับที่เราจะไปถึงบ้านเลเวลสูงสุดไวๆนะครับแก้วก็เดาว่าแก้วจะไปถึงบ้าน16ได้ภายในปีนี้นะครับแก้วมองว่ามันก็มีข้อดีนะครับที่เราไปถึงบ้านไวขึ้นนั่นเองแล้วก็แก้วขอพาผู้ชมมาพูดถึงข้อเสียก่อนนะครับข้อเสียของการเล่นแบบรีบขึ้นบ้านนะครับก็คือบ้านของเราจะอ่อนมากๆเลยนะครับเวลาเราลงวอลนะครับหรือเวลาเราโดนปล้นเนี่ยเราแทบจะกันไม่ได้เลยนะครับแก้วไม่ได้ออกแบบผังบ้านเนาะก็เลยทำให้โดนเสีย3ดาวอย่างบ่อยเนาะแต่ถึงแม้ว่าจะออกแบบดีแค่ไหนนะครับก็น่าจะกันไม่อยู่นะครับเพราะอาวุธของเรามันค่อนข้างที่จะกระจอกนั่นเองแต่แก้วก็ไม่ซีเรียสนะครับแก้วเน้นที่จะโจมตีมากกว่าป้องกันนะครับแล้วก็เวลาที่เราเล่นแบบรีบขึ้นบ้านนะครับจะทำให้ทหารที่เราเล่นนะครับมันอาจจะมีแค่ บางตัวนะครับที่เป็นเลเวลตันนะครับเราก็จะเล่นได้ไม่กี่ตัวหรอกเพราะว่าเราใช้เวลาน้อยนะครับทำให้อัปเกรดไม่ทันนั่นเองก็อาจจะอัปเกรดได้สูตรทั้งสูตรนะครับแก้วก็อัปเกรดได้มังกรไฟฟ้านะครับแต่ว่า แก้วต้องอัปเกรดบอลลูนเพิ่มยาบ้ายาแช่เพิ่มครับก็น่าจะได้แค่มังกรไฟฟ้าแล้วก็อยู่ส่วนนี้นะครับไปจนถึงบ้าน16นั่นเองก็อาจจะเป็นความซ้ำซากจำเจนครับที่เราไม่อาจจะไปเล่นสูตรอื่นได้นะครับแล้วก็ผู้กล้าของเรานะครับเราจะเลเวลต่ำมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราเอาช่างนะครับไปอัปเกรดอย่างอื่นเนาะจะเห็นว่าแก้วอัปเกรดอย่างอื่นอยู่นะครับเป็นคลังเก็บทองคำค่ายกองทัพ แล้วก็คลังเก็บน้ำอมฤตมืดนะครับทำให้ ผู้กล้าของเราเนี่ยไม่ได้ถูกอัปเกรดนั่นเองแก้วก็เลยมองว่านี่คือข้อเสียนะครับที่เราเจอได้ง่ายๆนะครับบ่อยๆเนาะแล้วมีข้อเสียแล้วนะครับมาดูข้อดีกันบ้างข้อดีที่แก้วชอบนะครับก็คือในอัปเดตที่ผ่านมานะครับเราสามารถที่จะใช้ น้ำยานะครับเดี๋ยวแก้วให้ดูก่อนนะแก้วมีน้ำยานี้นะครับเป็นน้ำยาพลังครับก็จะทำให้เวลาเรากดใช้นะครับมันจะใช้นานได้1ชั่วโมงและทำให้ทหารกับน้ำยานะครับเป็นเลเวลสูงสุดของบ้าน13เป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับเช่นเดียวกันกับน้ำยาผู้กล้านะครับถ้าเรากดใช้น้ำยาผู้กล้านะครับเราจะทำให้ผู้กล้านะครับเป็นเลเวลสูงสุดของบ้าน13เราใช้เวลาวอลเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับถึงแม้ว่าบ้านเราจะต่ำแต่เราสามารถขึ้นไปตีบ้านสูงๆได้เลยแก้วก็เลยชอบมากๆเลยนะครับแล้วน้ำยาพวกนี้หาจากไหนได้นะครับสามารถหาได้จากการทำนี่เลยนะครับก็จะเป็นความท้าทายฤดูกาลครับหรือว่าเราจะไปซื้อด้วยเหรียญพัสดุครับไม่ต้องใช้เพชรเนาะชมต้องหา clan ที่เขา active ครับแล้วก็เป็น clan ที่มีเมืองหลวงเลเวลสูงครับอาจจะเป็นเลเวล9เลเวล10ครับเราจะได้เหรียญพัสดุครับ 1,000 ถึง 1,500 เหรียญก็จะใช้ทำการซื้อน้ำยาพลังได้นะครับน้ำยาพลังและน้ำยาผู้กล้าครับจะอยู่ขวดละ150เหรียญพัสดุครับสามารถซื้อได้ สัปดาห์ละ 3 ครั้งนั่นเอง ก็เอาไปใช้ใน war ได้นะครับถือว่าดีเลย นี่ก็เป็นคำแนะนำของแก้วนะครับเดี๋ยวแก้วจะกดใช้แล้วไปโจมตีกันครับไปดูกันว่ามันโหดแค่ไหนนะครับโอเคเราเข้าไปนะครับก่อนอื่นเลยแก้วขอซื้อฐานแคนก่อนนะครับส่วนใหญ่แก้วจะไปปล้นเนี่ยแก้วมักจะไม่ใช้ฐานแคนครับเพราะว่าค่อนข้างเปลืองเหรียญพัสดุนะครับเอาไปทำอย่างอื่นแก้วมองว่าคุ้มกว่านะครับถ้าเราอยู่ในแคนที่เขาส่งฐานบ่อยๆนะครับก็จะขอฐานแคนได้นะครับแต่ถ้ายังไม่มีใครส่งก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่แก้วจะลองใช้ชมกันนะครับว่าถ้าเราเล่นแบบรีบขึ้นบ้านแล้วตีแบบสุดๆครับมันจะเป็นยังไง แล้วก็แก้วจะใช้ บูทกองทัพนะครับก็เป็นน้ำยาพลังเนาะชมเห็นว่าตอนนี้นะครับแก้วมีมังกรไฟฟ้าเลเวล3ครับแล้วก็บอลลูนเลเวล8นะครับแก้วกดใช้มังกรไฟฟ้าของแก้วจะเป็นเลเวล4และบอลลูนเป็นเลเวล9นะครับชมเห็นว่าคิงเป็นเลเวล15ควีนเลเวล7ปูเลเวล5นะครับแล้วก็เจ๊เลเวล1ครับถ้าแก้วกดใช้น้ำยาผู้กล้านะครับจะเห็นว่าผู้กล้าของแก้วนะครับเป็นเลเวลสูงสุดของบ้าน13เลยคิงควีนเลเวล75ปูเลเวล50แล้วก็เจ๊เลเวล25เป็นอะไรที่บ้ามากๆเลยนะครับเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยไม่เหมาะสำหรับการเอาไปปล้นแบบแก้วนะแก้วเล่นเป็นตัวอย่างครับเหมาะสำหรับใช้เวลา war ครับโอเคเดี๋ยวแก้วจะพาคุณผู้ชมไปปล้นแบบสุดๆเลยนะครับแก้วจะหาบ้านที่รวยๆหน่อยเนาะ โดยที่ไม่สนนะครับว่าบ้านนั้นจะโหดหรือจะอ่อนเนาะแก้วอยากได้สัก 500,000นะครับโอเคบ้านหลังนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะโจมตีชมกันคือถ้าแก้วเล่นสุดมังกรไฟฟ้านะครับแก้วแนะนำควีนไปกับ ลูกธนูยักษ์นะครับแต่ว่าแก้วยังไม่ได้อัปเกรดครับฉะนั้นแก้วจะต้องโจมตีบ้านหลังนี้ ส่วนใหญ่นะครับแก้วจะเข้าทางด้าน ป้อมมีซีนะครับแต่ว่าเครื่องกวาดอากาศครับมันเป่าไปด้านบนแบบนี้นะครับเข้าหากัน เอาเป็นว่าแก้วเข้า ด้านซ้ายลงไปก็ได้เนาะ โดย ด้านล่างครับแก้ว ปล่อยคิงไปด้านบน และแก้วปล่อยควีนไปด้านซ้ายนะครับแก้วเล่นบางทีมันก็มีการเปลี่ยนบ้างนะครับไม่ใช่เดิมๆนะครับแล้วปล่อยมังกรไฟฟ้าไปหน้ากระดานครับปล่อยบอลลูนลงไปใช้ปูลงไปหน้ากระดานปล่อยเรือเหาะเข้าไปใช้ยาบ้าไปซ้ายขวาและใช้ skill คาพิมตะได้เดี๋ยวแก้วใช้ skill คาพิมตะเลย แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไป2ขวด เราใช้แช่ลงไปที่ เจเลย queen อยู่ด้านซ้ายเราใช้ท่าไม้ตายเพื่อเสกนางฟ้าออกมา บอลลูนจะเข้าไป เราโจมตีบ้านได้แช่ไปเพิ่ม แก้วแช่ไปเพิ่มนะครับแล้วก็ปล่อย เจนครับลงไปด้านบนโจมตีป้อมพูเลย ลงไปนะครับเราจะเข้าไปด้านล่างกัน มังกรไฟฟ้าเข้าไปนะครับเราสามารถใช้แช่ลงไปได้ เราแช่ไปที่ควีนแล้วก็เอ็กโบเลย ด้านล่างครับควีนเจอกับคิงก็จะตายลงไปนะครับเจสามารถใช้ชิงไปได้ครับแล้วก็จะแช่ไป โอเคมังกรไฟฟ้ายังเหลืออยู่นะครับแล้วก็จะลงมานะครับแต่ป้อมพุอาจจะทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับแก้ว ชะงักนิดนึงเนาะโอเคเราโจมตีป้อมพูได้นะครับปัญหาคือ เราจะได้ด้านล่างไหมไกลฟ้าครับเหลือ1ตัวนะครับเจอทอร์นาโดครับปูเดนจะลงไปครับแล้วปูเจอกับลูกโป่งสีดำครับโอ้โหทำไมอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินครับการจะโจมตีได้3ดาวไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเราเจอลูกโป่งสีดำ และลงไปด้านล่างครับถ้ามีลูกโป่งสีดำอีกซิ่งไงแก่แน่นอนครับมังกรไฟฟ้าโจมตีกับป้อมเทสลา และเทสลาโจมตีได้ไหมโอเคไม่ได้เนาะเราจะลงไปครับแล้วก็จะเก็บ3ดาวได้นะครับนี่ก็เป็นการเล่นแบบรีบขึ้นบ้านครับแต่ว่าเอาป้นจริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้เท่านี้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ของเราครับมันยังไม่โหดและผู้กล้าของเราครับไม่ได้รับการบูตแล้วก็แทงแค่เราไม่ได้ใช้นะครับมันอาจจะได้ 70-80% ครับก็จะประมาณนี้เลยครับวันนี้แก้วก็นำมาฝากกันครับกับการรีบขึ้นบ้านครับมาสรุปกันส่วนตัวแก้วนะครับแก้วรู้สึกดีนะแก้วรีบขึ้นบ้านครับท่านชมเล่น2 ID นะครับก็เล่น ID หนึ่งเล่นแบบบ้านตันเลยครับแล้วก็อีก ID หนึ่งเล่นแบบรีบขึ้นบ้านครับเพื่อที่จะส่งทหารให้ ID หลักนั่นเองแล้วเผลอๆเนี่ยคุณผู้ชมเล่นไปนะครับคุณผู้ชมอาจจะชอบ ID ที่รีบขึ้นบ้านมากกว่านะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะขึ้นบ้าน16ได้ไวกว่านะครับการเล่นแบบไม่รีบขึ้นบ้านครับก็อาจจะใช้เวลา 4-5 ปีนะครับถึงจะตันแต่ถ้ารีบขึ้นบ้านครับไม่ถึงปีก็น่าจะไปถึงบ้าน16นั่นเองและเราก็อาศัยไอเทมเวทมนต์ช่วยนะครับเพื่อที่จะโจมตีได้มีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรกันบ้างรู้อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมจะเล่น ID เริ่มบ้านใหม่หรือเปล่านะครับแล้วก็จะเล่นแบบรีบขึ้นบ้านไหมลองคอมเมนต์บอกแก้วได้นะครับว่าคุณผู้ชมมี ID รีบขึ้นบ้านหรือไม่วันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ